สวัสดีกับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วเนาะกับเกม Special Force 2 ของเรานะครับ วันนี้แน่นอนว่าผมเนี่ยก็มีปืนดีๆ ที่อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองเล่นกันนะครับ วันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ Assault Rifle แล้ว แต่มันจะเป็นปืน SMG อย่าง XM8 CC SFWC 2017 นั่นเองครับ แหมชื่อซะยาวเลยเนาะ โดยเจ้าปืนนี้นะครับมันเป็นปืน SMG ที่ได้รับความนิยมมากๆเลยครับจากการแข่งขัน Sabotage รอบที่ผ่านมา ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยในกลุ่ม Special Force 2 Fight Together ของเราเนี่ยมันมีการแข่งขันทุกเดือนเลยนะครับจะเป็นการแข่งขัน Sabotage แล้วก็การแข่งขัน Team Deathmatch นะครับไอ้เจ้าปืนนี้ก็ถูกนักแข่งหลายคนครับที่หยิบเอามาใช้กัน ส่วนของค่า stat ก็คือตามนี้เลยนะครับถามว่าปืนนี้มันจะไปเทียบกับปืนอะไรได้ ผมเองก็ไม่ใช่สาย SMG ซะด้วยนะครับเพราะงั้นถ้าใครที่เป็นสาย SMG ก็รบกวนคอมเมนต์ตอบไว้ทีนะครับว่าปืนนี้เนี่ยปกติชาว SMG เขาเล่นกันหรือเปล่า หรือว่าเขาเล่นปืนไหนกันนะครับเจ้าปืนนี้นะครับจะได้รับจากการสุ่มกาชาเท่านั้นนะครับ โดยกาชาก็คือตู้นี้ All in one C นะครับ ก็จะมีโอกาสได้รับปืนเท่ๆมากมายเลยนะครับ และปืน XM8 นี้ก็เป็นหนึ่งในของรางวัลนี่ไงนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปลองกันเลยครับว่าปืนนี้ในห้องซ้อมเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวเราต่อด้วยการไปลองยิงดูจริงๆนะครับไปะพร้อมแล้ว go ก็ตอนนี้เราอยู่ในห้องซ้อมแล้วนะครับ ก็ดูจากสีปืนอะไรอย่างงี้ก็ถือว่าทำออกมาสวยดีนะ แล้วก็การเข้า scope เนี่ย scope เป็นแบบ holo นะครับ ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ แต่ส่วนตัวผมมองว่ามันยิงง่ายดีนะครับ อันนี้ส่วนตัวเลยนะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ บางคนอาจจะถนัด red dot อย่างนี้ เราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าการสเปรย์แบบไม่คุมเมาส์เนี่ยระยะใกล้มันจะเป็นแบบไหนนะไปะ
Reloading.
เหมือนจะดีดนะครับ เหมือนจะดีดนะเดี๋ยวเราลองยิงแบบคุมปืนดูนะครับ ผมจะลากลงอย่างเดียวนะ โอ้โห
Reloading.
เกาะกลุ่มอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะคุณผู้ชม แต่เรายิงหัวดูครับ
Tango. Enemy down.
โอ้โหระยะใกล้นี่ไม่ผิดหวัง
Reloading.
แตกทุกตัว
Tango. Enemy. Enemy down.
เล่นจริงมันจะแตกแบบนี้ไหมเนี่ย
Enemy down. Enemy down. Cover me, I'm reloading.
ยิงไป 9ตัวนี่แตกหมดนะ
Tango down. Tank. Cover me, I'm reloading.
ส่วนตัวผมว่าระยะใกล้เนี่ยไม่น่ามีปัญหานะครับจากที่ลองดูก็
Enemy. And reloading.
ดูยิงตายอยู่นะครับ ยิงตัวก็ประมาณสักผมเดานะ น่าจะ5นัดมั้ง
Tango down.
ประมาณ 5นัดนะครับ 1 2 3 4 5 โอเค
Tank.
5 นัดตายนะครับ
Reloading.
ยิงตัว ส่วนตัวเนี่ยผมว่าระยะใกล้เนี่ยด้วยอัตราการลั่นกระสุนแบบนี้
Tango. Enemy. Reloading.
ไม่น่ามีใครพลาดนะ น่าจะวิ่งวิ่งอยู่ปุ๊บลูดได้หมดอยู่แล้วนะครับ
Tango down.
อ้าวไม่ตายเฉยเลย
Cover me, I'm reloading.
เอาเป็นว่าไปลองเล่นจริงดูดีกว่าไหม ผมว่าระยะกลางระยะไกลอาจจะไม่ต้อง test มากเท่าไหร่นะครับ ระยะไกลผมว่าอย่าคาดหวังเลยเพราะว่า ปืนนี้มันเป็น SMG นะครับเพราะงั้นก็ เอาไว้เล่นหอมปากหอมคอพอไว้เคาะเล่นๆนะครับระยะไกลยิงหัวนัดเดียวไม่ตายนะครับจากที่ test แล้วก็ยิงตัวเนี่ยก็5นัดตายเหมือนกัน
Enemy down.
ถามว่าความดีดนี้ผมมองว่าระยะไกลถ้าค่อยๆเคาะก็ถือว่ายังเล่นได้อยู่นะครับ ถือว่าไม่ได้แย่เลย
Cover me, I'm reloading.
ผมว่าเราไปลองยิงจริงกันดีกว่า ผมว่าปืนแบบนี้ครับมันต้องลองยิงจริงครับเพราะว่าไป test ระยะแบบ M4 อะไรอย่างงี้มันไม่ค่อย work หรอกเนาะลองยิงจริงดีกว่า
Enemy contact. Tango. Cover me, I'm reloading.
ออกตัวก่อนนะครับว่าผมก็ไม่ใช่ pro player อะไรเพราะงั้นผมก็ อาจจะยิงพลาดบ้างไม่แม่นบ้างนะครับแล้วก็ไม่ค่อยคุ้นเคยกับ SMG เท่าไหร่ด้วยเพราะปกติผมไม่ได้เล่น SMG นะครับ อ้าว จากที่เห็นนะครับเมื่อกี้ผมกดค้างเนาะระยะไกล ก็เป้าบานนะครับคุมปืนไม่อยู่ ระยะไกลนี่กดค้างไม่ได้เลยนะครับปืนนี้
Tango down. Enemy contact.
ว่าถ้ากดแบบค่อยๆ tap อยู่ผมว่ามันก็ได้อยู่นะถ้าค่อยๆค่อยๆ tap เนี่ย
Reloading. We are under attack. Tango down. Tango down.
โดยรวมนะครับปืนนี้ผมมองว่าเป็นปืนที่ระยะกลางใกล้ ยิงตายหมด ระยะไกล แล้วแต่ดวงแล้วกันนะครับว่าจะเคาะเข้าหัวเขาไหมอะไรยังไงนะครับส่วนใหญ่ปืนนี้นะถ้าเจอระยะไกลผมว่าน่าจะโดนซัดหัวแตกตายก่อนนะครับ อย่าไปพึ่งพามันเลยระยะไกล ปืนนี้เหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจคุมปืนเยอะครับ อยากจะวิ่งลูดไปโง่ๆธรรมดาอยากจะวิ่งลูดชิวๆธรรมดาปืนนี้เนี่ยตอบโจทย์ผมบอกเลยนะแต่ใครที่อยากจะเน้นเก็บคิวระยะไกล save การตายไม่ค่อยอยากตายบ่อย ปืนนี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับคุณเท่าไหร่ครับ สำหรับวันนี้ถ้าเล่นผิดพลาดประการใดหรือว่าเล่นไม่ดีนะครับหรือว่ายิงกากอะไรอย่างนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้ารีวิวอะไรผิดไปก็สามารถติชมมาได้เลยนะครับก็จะพยายามปรับปรุงให้ได้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ